ถึงคราวเขมรล่มสลาย ศึกเดือด ไทยซัด เศรษฐกิจพังยับ ขาดสินค้าไทยหนัก Double Shock ฉุดติดหล่ม 5 ปี สืบเนื่องจากวันนี้ วันที่ 25 สิงหาคม รองศาสตราจารย์ ดร.อัด พิสารวานิช นักวิชาการอิสระและผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียน กล่าวถึงการวิเคราะห์ประเด็นเศรษฐกิจกัมพูชาสั่นคลอน ภายใต้สถานการณ์ Double Shock พบว่า 1. เศรษฐกิจกัมพูชาเจอ Double Shock ก่อนโควิด-19 อัตราการขยายตัวเฉลี่ยของกัมพูชาอยู่ที่ 7.6% ในปี 2020 อัตราการขยายเศรษฐกิจลบ 3.6% เพราะสถานการณ์โควิด หลังจากนั้นอัตราการขยายเศรษฐกิจกัมพูชาก็เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 6% ในปี 2024 ธนาคารโลกและ IMF ได้คาดการณ์เมื่อเดือนมิถุนายน 2568 ว่าเศรษฐกิจกัมพูชาปรับลดลงในปี 2025 อยู่ที่ 4% บทวิเคราะห์นี้ศึกษาว่าเมื่อมีการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา แม้ว่าจะมีการหยุดยิงแล้วก็ตาม แต่สถานการณ์ก็ยังตึงเครียดและไม่น่าไว้วางใจ ทั้งสองประเทศยังคงตรึงกำลังตามชายแดนเต็มกำลัง จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชาอย่างไร นอกจากนี้กัมพูชายังต้องเผชิญกับประเด็นภาษีทรัมป์ที่มีผลต่อการส่งออก ความไม่แน่นอนเศรษฐกิจจีนที่กระทบการลงทุนโดยตรง FDI และนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทย รวมไปถึงเงินเฟ้อ ค่าเงิน การว่างงาน และรายได้ของครัวเรือน เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังเผชิญ Double Shock หรืออาจจะเรียกว่าเจอ วิกฤตซ้อนวิกฤต เศรษฐกิจกัมพูชาจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน อัตราการขยายตัวในปี 2025 จะเป็นอย่างไร กล่าวถึงสัดส่วนนักลงทุนต่างชาติในกัมพูชา 2023 ถึง 2024 นักลงทุน สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ 1 โครงการลงทุน จีน 38 เดิม 45.6 2 โครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน อสังหาริมทรัพย์ อุตสาหกรรม เกาหลีใต้ 15 เดิม 11.6 2 การผลิตเทคโนโลยี ธุรกิจบริการ ญี่ปุ่น 12 เดิม 6.2 2 การลงทุนในภาคอุตสาหกรรม สิงคโปร์ 10 เดิม 6.5 2 การเงินการบริการ สหรัฐ 8 พลังงานการผลิต เวียดนาม 7 เกษตรการผลิตพลังงาน ไทย 5 เกษตรการผลิตการค้า อื่นๆ 3 ไม่ระบุ รวม 100 หมายเหตุ 1 คิดจากมูลค่า FDI ที่ 3.8 พันล้านเหรียญ 2. Yuanta Securities Cambodia Cambodia attracted 48.4 billion in FDI from 2018 to 2023 Market Update June 20, 2024 ที่มาสภาพัฒนาแห่งกัมพูชา Council of Development of Cambodia และข้อมูลจากฐาน data.aseanstat.org จากตารางที่ 1 เห็นได้ว่า ในปี 2023 กับ 2024 สัดส่วนทุนจีนลดลงเมื่อเทียบกับทุนของเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วง 5 ปีที่ผ่านมา 2018 ถึง 2023 อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าในปี 2025 ทุนจีนและทุนต่างชาติมีทิศทางชะลอตัวด้วย 7 เหตุผล 1. เศรษฐกิจจีนที่ขยายตัวต่ำกว่า 5%กรณีนักลงทุนจีน 2. เหตุปะทะไทยกับกัมพูชา 3. ภาคอสังหาริมทรัพย์กัมพูชาเสี่ยงเกิดฟองสบู่ ที่มีนักลงทุนจีนไปลงทุน 100% 4. ภาคท่องเที่ยวชะลอตัวจากประเด็นปะทะชายแดนไทยกัมพูชา 5. การส่งออกเสื้อผ้ากัมพูชาไปสหรัฐ สินค้ากัมพูชาต้องแข่งกับสินค้าเวียดนาม ปากีสถาน อินโดนีเซีย และบังกลาเทศ เสื้อผ้ากัมพูชามีสัดส่วนห่วงโซ่ภายในประเทศต่ำ เมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่ง 6. เสี่ยงเจอภาษีสวมสิทธิ์ของสหรัฐจากสินค้าจีน 7. ภาษีทรัมป์ที่เก็บ 19%กระทบส่งออก ด้วยเหตุผลทั้ง 7 ข้อข้างต้น ในปี 2025 ภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา และการเมืองภายในประเทศกัมพูชา รวมถึงเศรษฐกิจโลก คาดการณ์ว่า FDI เข้ากัมพูชาลดลง 5-10%จาก 4.4 พันล้านเหรียญ เหลือ 4.2 ถึง 3.9 พันล้านเหรียญ มาจากทั้งนักลงทุนจีนและที่ไม่ใช่นักลงทุนจีน จะส่งต่อการจ้างงานของกัมพูชา และเมื่อรวมผลกระทบจากนักท่องเที่ยวไทยที่ลดลง และแรงงานกัมพูชาจากไทยกลับกัมพูชา จะเกิดการว่างงานในกัมพูชาเพิ่มขึ้น สรุปผลการวิเคราะห์จากการศึกษาพบว่า เศรษฐกิจกัมพูชากำลังอยู่บนความเสี่ยงจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เหตุพิพาทชายแดนกับไทย ส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจกัมพูชามหาศาล บริษัทกัมพูชาต้องประสบกับสินค้าไทยที่ขาดแคลน ดันราคาสินค้าให้ปรับสูงขึ้น นักท่องเที่ยวไทยไม่มี แรงงานกัมพูชากลับประเทศ รวมไปถึงการส่งออกที่ชะลอตัวลง จากภาษีทรัมป์ทำให้ทุนต่างชาติขาดความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจกัมพูชา สถานะ Double Shock จะสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชา อย่างน้อยไปอีก 5 ปี จะทำให้คนกัมพูชามีชีวิตความเป็นอยู่ ยากลำบากขึ้นอีก ขณะที่สื่อของกัมพูชา แคมโบดีเนส เตือนสติชาวกัมพูชาว่า ความภาคภูมิใจในชาติไม่อาจเปล่าประกาศผ่านการคลิกและเสียงร้องปลุกใจ แต่มันต้องสร้างในทุ่งนา โรงงานห้องปฏิบัติการวิจัย รอบๆผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน เช่นเดียวกับความสามารถในการแข่งขัน ความรักชาติทางเศรษฐกิจไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการปฏิเสธสินค้าที่มาจากที่อื่นๆ แต่มันอยู่บนการสร้างและเพิ่มมูลค่าอุปทานท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง พอเพียงและยั่งยืน แคมโบดิเนสระบุว่า วิสาหกิจบุกเบิกได้เปิดกิจการแล้วในกัมพูชา และบริษัทคอนฟิเรลเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ เป็นเวลานานแล้วที่ปฏิบัติการของทางบริษัทตอกย้ำว่าพวกเขาเป็นสิ่งล้ำค่าของประเทศ จากเดิมเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนด สู่ผู้ผลิตพริกไทยกำปด ที่เวลานี้มีชื่อเสียงขยายวงออกไปนอกประเทศ เช่นเดียวกับมะม่วงแปรรูปที่ส่งออกในรูปแบบต่างๆ ความคิดริเริ่มนี้ไม่ใช่เพียงแต่ประเด็นทางพาณิชย์ แต่มันคือการส่งเสริมอย่างแข็งขันในด้านความเป็นเอกราชทางอาหารของกัมพูชา ไปจนถึงศักดิ์ศรีของภาคการเกษตร และส่งเสริมความรู้ความชำนาญในการทำการเกษตร บทความของแคมโบดิเนสบอกว่าเราได้ยินเสียงโอ้อวดบนสื่อสังคมออนไลน์ แต่คำตอบที่แท้จริงในเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอิสระจากไทย หรือประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ขึ้นอยู่กับการทำงานด้วยความอดทน และพยายามอย่างมากของบรรดาผู้ผลิตกัมพูชา ในการแสวงหาคุณภาพ จัดทำช่องทางกระจายสินค้าที่น่าเชื่อถือ ภายใต้การสนับสนุนของพวกผู้บริโภค และเหล่าเจ้าหน้าที่ แคมโบดิเนสระบุว่า การร้องตะโกนบนสื่อสังคมออนไลน์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การแปะป้ายสลากคุณภาพกัมพูชาก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญ ถ้าเสียงเรียกร้องบอยคอตไม่ได้มาพร้อมกับการซื้อ และส่งเสริมสินค้าของเราเอง มันคงเป็นเพียงการก่อความวุ่นวายเพียงชั่วครู่ และไม่ส่งผลกระทบที่แท้จริงใด ๆ บทความของแคมโบดิเนสปิดท้ายว่า ข้อเท็จจริงคือ เริ่มจากจานและแก้วของเรา เราต้องเลือกสนับสนุนผู้ผลิตกัมพูชา ที่กำลังต่อสู้เปลี่ยนผ่านจากการเกษตร ไปสู่แรงขับเคลื่อน เพื่อความเป็นเอกราชและเกียรติภูมิของสินค้ากัมพูชา ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ